สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วางแผนเป็นเห็นทางรวย วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกันครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ Provident Fund หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า PVD นะครับ ก็คือกองทุนรวมที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดตั้งขึ้นมา เพื่อให้ลูกจ้างมีเงินใช้สำหรับตอนที่เกษียณหรือลาออกจากงานครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ จะประกอบไปด้วยส่วนที่หนึ่งครับ เงินสะสม เงินสะสมก็คือเงินส่วนที่ลูกจ้างนะครับ จ่ายเข้ากับกองทุนทุกๆเดือนนะครับ ซึ่งสามารถหักได้ตั้งแต่ สองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนครับ และเงินส่วนที่สองนะครับ เรียกว่าเงินสมทบ เงินสมทบก็คือเงินส่วนที่นายจ้างช่วยจ่ายสมทบเข้ากับกองทุนทุกเดือน ซึ่งสามารถสมทบได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งอัตราการจ่ายเงินสมทบของนายจ้างนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับอายุงานหรืออายุการเป็นสมาชิกของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราครับ ประโยชน์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ มีทั้งในเรื่องของการออมเงิน การวางแผนเกษียณ และการวางแผนภาษีครับ ในด้านของการออมครับ การที่เราสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ก็เป็นการออมทุกๆเดือนนะครับ นอกจากนี้ครับ เรายังได้รับเงินสมทบของนายจ้าง ซึ่งจะทำให้เงิน PVD ของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ในด้านของการวางแผนเกษียณนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เป็นเงินส่วนที่สำคัญที่จะช่วยให้เราเก็บเงินในระยะยาวที่ใช้สำหรับยามเกษียณครับ ในด้านของภาษีนะครับ เงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราจะสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ แต่ทั้งนี้ครับ เงินสมทบส่วนของนายจ้างจะไม่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ เราสามารถหักเงินสะสมสำรองเลี้ยงชีพได้ยิ่งมากยิ่งดีเลยนะครับ เพราะนอกจากจะทำให้เราได้ออมเงินมากขึ้น เรายังสามารถลดหย่อนภาษีได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ สำหรับใครที่ไม่ติดปัญหาเรื่องรายจ่ายในแต่ละเดือน ผมก็แนะนำให้หักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสูงสุดเลยนะครับ สำหรับใครที่ทำงานแล้วนะครับ แต่บริษัทไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ผมแนะนำให้ลงทุนในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ทดแทนได้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ เราสามารถขายกองทุนสำรองเลี้ยงชีพออกมาเป็นเงินสดได้เลยครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขของการเสียภาษีอยู่ด้วยครับ ทางเลือกที่สองนะครับ เราก็สามารถฝากเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้กับที่บริษัทเดิมได้ครับ ทั้งนี้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับแต่ละบลจ.ที่ดูแลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราครับ ทางเลือกที่สามนะครับ เราสามารถโอนย้ายกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปยังที่ทำงานใหม่ได้ครับ ทางเลือกที่สี่นะครับ เราสามารถโอนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปยัง อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับ PVD ได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าการโอนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปยัง อาร์ เอ็ม เอฟ ในส่วนนี้เราจะไม่สามารถเอายอดโอนไปลดหย่อนภาษีได้ครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมไปเช็คกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของตัวเองนะ และถ้าหากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพิ่มเติม ก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาทางการเงินของธนาคารกรุงศรีติดต่อกลับได้ครับสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
All right.